เคยสงสัยกันไหมครับว่าบ้านที่เราอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีผลกับความสำเร็จในชีวิตเรามากกว่าที่เราคิดได้ยังไง ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาดูกันครับว่าพื้นที่อยู่อาศัยของเรากับเส้นทางชีวิตเนี่ยมันเชื่อมโยงกันแบบไหน
ไอเดียหลักๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมันมาจากประโยคนี้เลยครับ ที่เขาบอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ให้เริ่มต้นที่บ้าน นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำเรื่องการจัดบ้านธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือแก่นของแนวคิดทั้งหมดที่เราจะมาลงลึกกันเลย
พอฟังแบบนี้หลายคนก็คงจะแบบ เอ๊ะ แค่จัดระเบียบบ้านเนี่ยนะ จะเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆหรอ คำถามนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยครับ แล้วคำตอบของมันก็ซ่อนอยู่ในหลักการที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลย
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เราจะขยับจากเรื่องเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปสู่หลักการที่มันลึกซึ้งกว่านั้นกัน นั่นก็คือเรื่องของพลังที่มองไม่เห็นครับ หรือก็คือสภาพแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมันหล่อหลอมความคิดเราอยู่ตลอดเวลายังไง
คือตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ สมองของคนเราเนี่ยไม่ได้ประมวลผลแค่สิ่งที่เราอ่านหรือฟังนะ แต่สมองเราเนี่ยมันเหมือนฟองน้ำเลยครับ ที่คอยดูดซับข้อมูลจากสิ่งรอบตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสี กลิ่นเสียงหรือภาพที่เราเห็น ทุกอย่างนี่ส่งผลกับสมองเราโดยตรงเลย
เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่าพื้นที่รกๆ กับพื้นที่ที่เป็นระเบียบเนี่ยมันส่งผลต่อใจเราคนละเรื่องเลย พื้นที่รกๆ มันสร้างความเครียดทำให้คิดอะไรไม่ค่อยออก แต่พอเป็นพื้นที่ที่มันสะอาดสะอาดนะครับ โอ้โห ใจมันสงบ คิดอะไรก็ลื่นไหล แถมยังรู้สึกมีพลังขึ้นมาอีกด้วย
แล้วไอเดียพวกนี้เนี่ยไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญมายืนยันด้วยซ้ำเราจะมาดูข้อมูลจากคุณเคโซยันโนครับ เขาเป็นสถาปนิกชื่อดังชาวญี่ปุ่นที่ไปศึกษาบ้านของคนที่ประสบความสำเร็จมาเยอะมากๆเลย
คือคุณเคโซยะโนเนี่ยเขามีประสบการณ์เรื่องการดูแลและปรับสภาพแวดล้อมในบ้าน เพื่อเปลี่ยนชีวิตมานานมากครับ เขาไปศึกษาบ้านของคนเก่งๆ มาแล้วหลายอาชีพเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจใหญ่ ๆ หรือคุณหมอ ซึ่งก็ทำให้สิ่งเขาค้นพบเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากๆเลย
และนี่แหละครับคือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของคุณเคโซ เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จน่ะเขาตั้งใจสร้างและปรับปรุงสภาพแวดล้อมในบ้าน เพื่อหนุนเป้าหมายและความสุขของตัวเอง ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ ความสำเร็จมันไม่ได้ฟลุกครับ แต่พวกเขาใช้บ้านเป็นเครื่องมือสำคัญตัวหนึ่งเลย เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย
โอเค พอเราเข้าใจหลักการฝั่งบวกแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างดีกว่า ใน part นี้เราจะมาดูกับดัก4อย่างครับ เป็นกับดักทางความคิดและสภาพแวดล้อมที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเผลอทำกัน แล้วมันก็คอยฉุดรั้งเราไว้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
กับดัก 4 ข้อนี้มีอะไรบ้าง มันครอบคลุมตั้งแต่ทัศนคติที่เรามีต่อบ้านไปเลยนะ ไปจนถึงปัจจัยที่เราอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลย อย่างเช่น การมองว่าบ้านเป็นแค่ที่ซุกหัวนอน ความเครียดที่ซ่อนอยู่เวลาเราอยู่ตึกสูงๆ การซื้อบ้านแบบไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ แล้วก็การเมินเฉยต่อความทรงจำหรือพลังงานที่อยู่ในสถานที่นั้นๆ เดี๋ยวเรามาลงลึกทีละข้อกันเลยครับ มาที่กับดักข้อแรกเลย การคิดว่าบ้านก็แค่ที่นอน หลายคนเลยเลือกห้องเช่าถูกๆ อย่างห้องใต้ดินที่มันไม่มีหน้าต่างใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยร่างกายเราต้องการแสงแดดจากธรรมชาตินะครับ แสงแดดตอนเช้าเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวปลุกนาฬิกาชีวิตในตัวเราเลย เพราะฉะนั้นการยอมจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อห้องที่มีหน้าต่างเนี่ยมันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจในระยะยาวเลยนะครับ
กับดักที่ 2 คือความเครียดจากการอยู่คอนโดสูงๆครับ แหมวิวสวยๆจากชั้นสูงๆนี่ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมครับ แต่ในประเทศที่เจอแผ่นดินไหวบ่อยๆ อย่างญี่ปุ่นเนี่ย การอยู่ชั้นสูงๆ มันจะรู้สึกถึงแรงสั่นได้ง่ายกว่ามาก ไม่ว่าจะจากลมแรงๆหรือแผ่นดินไหวเองก็ตาม ซึ่งความรู้สึกพวกนี้แหละครับที่มันค่อยๆ สร้างความไม่มั่นคง และความเครียดในระดับจิตใต้สำนึกของเราได้เลย
มาต่อกันที่กับดักข้อที่ 3 คือการซื้อบ้านโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะอยู่จริง ๆ คือหลายคนตัดสินใจซื้อบ้านด้วยเหตุผลง่าย ๆ ว่า ผ่อนบ้านดีกว่าจ่ายค่าเช่าทิ้งไปเปล่าๆพอคิดแบบนี้ปุ๊บ ความผูกพันกับบ้านมันก็ไม่มีครับ อยู่ไปแป๊บๆก็เบื่อ ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควร ซึ่งมันต่างกันมากเลยนะ กับคนที่ซื้อบ้านเพราะอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะลงหลักปักฐานในบ้านหลังนั้นจริง ๆ
และกับดักข้อสุดท้าย ข้อนี้จะเกี่ยวกับแนวคิดที่น่าสนใจมากๆครับ อาจจะฟังดูใหม่สำหรับบางคนนะ มันคือทฤษฎีที่เรียกว่าสนามสัณฐาน หรือ Morphic Field คนที่เสนอไอเดียนี้คือนักชีวเคมีชื่อรูเพิร์ตเชลดริก เขาเชื่อว่าความทรงจำหรือพลังงานบางอย่างเนี่ย มันสามารถถูกเก็บไว้ในสถานที่ได้ อารมณ์คล้ายๆ เวลาเราไปที่ไหนแล้วเรารู้สึกว่าที่นี่บรรยากาศดีจัง หรือที่นี่มันดูวังเวงจัง อะไรแบบนั้นเลยครับ
ทฤษฎีนี้มันเอามาอธิบายปรากฏการณ์แปลกๆ ได้น่าสนใจมากเลยครับ อย่างเช่นทำไมนกถึงบินอพยพในเส้นทางเดิมได้เป๊ะๆทุกปี มันอาจจะไม่ใช่เพราะนกจำเก่งนะ แต่อาจจะเป็นเพราะพลังของสนามสัณฐานที่มันเชื่อมโยงสถานที่ต่างๆ เอาไว้ พอเอามาปรับใช้ในชีวิตจริงก็คือ เราควรจะเลี่ยงการไปทำธุรกิจในตึกที่แบบใครมาทำก็เจ๊งตลอด หรือจะเป็นความเชื่อแบบไทยๆเลยก็คือ การเลี่ยงสร้างบ้านใกล้ๆโรงพยาบาลหรือเมรุเผาศพนั่นแหละครับ
เอาล่ะครับ พอเรารู้แล้วว่ากับดักมีอะไรบ้างที่ต้องเลี่ยง ทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองมาสร้างสิ่งดีๆ กันดีกว่า เราจะมาดูกันครับว่าจะออกแบบพื้นที่ของเรายังไง ให้มันช่วยส่งเสริมความสำเร็จและความสุขในชีวิตเราได้ มีกฎข้อหนึ่งที่ง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆเลยครับ นั่นก็คือ การแยกพื้นที่ตามฟังก์ชันการใช้งาน ง่ายๆเลยนะ โต๊ะกินข้าว ก็ควรเอาไว้สำหรับกินข้าวกับครอบครัว พูดคุยเรื่องผ่อนคลาย ไม่ใช่พื้นที่สำหรับเอาเรื่องงานและความเครียดมากองไว้ แค่นี้เองครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ในระดับองค์กรใหญ่ ๆ เลยนะ ต้องนึกถึงออฟฟิศของ Google เลยครับ ที่นั่นนี่แบบสีสันสดใส มีมุมของเล่น มีพื้นที่ให้นั่งพักผ่อนเต็มไปหมด ทั้งหมดนี้เนี่ยเขาออกแบบมาอย่างตั้งใจเลยนะครับ เพื่อให้สถานที่มันช่วยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ทำให้พนักงานรู้สึกผ่อนคลาย และสุดท้ายมันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง ๆ สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยมี 2 ประเด็นใหญ่ ๆ เลย 1. สถานที่มันมีพลังครับ สภาพแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยส่งผลโดยตรงกับทุกอย่างในชีวิตเราเลย และ 2. ชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมันเริ่มต้นได้ที่บ้านครับ การใส่ใจและออกแบบพื้นที่ของเราอย่างตั้งใจ มันคือเครื่องมือสำคัญที่คนสำเร็จเขาใช้กัน สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดทบทวนกับตัวเองดูนะครับว่า สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังสนับสนุนเป้าหมายในชีวิตเราอยู่ หรือว่ามันกำลังฉุดรั้งเราไว้โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยกันแน่